het menselijk lichaam ร่างกายของมนุษย์ bestaat uit lichaamsdelen ร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ het hoofd ศีรษะ hals hals คอส่วนหน้า neck ต้นคอ de romp lâm tua, the armen, ẻn, the handen, mừ, the fingers, niêu mừ, the benen, cả, the footen, thảo, the tenen, niêu thảo, the organen à vậy vậy, the hout, piu năng the, the h oh e r s e n e n สมอง the m a a g กระเพาะอาหาร o r g a n system ระบบไหลเวียนของร่างกาย w a v e s e เนื้อเยื่อ d e c k w a v e s e l l เนื้อเยื่อบุผิว b i n d w v e s e เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน Spear wave cell เ เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเซนิวเวฟโซเซนิวเวฟโซเนื้อเยื่อประสาทดาร์มฟลอราพืชสี่มีชีวิตในลำไส้สเกเลตโครงกระดูกสเคโดกระโหลกศีรษะเวร์โฟโคลมเวร์โฟโคลมกระดูกสันหลังเควริชตัน เ e อ i ริก e n น o อตโ e b เดอะเบคอนคอร์โดุงเชิงกรานส,รสเปียร์สเตซร,ระบบกล้ามเนื้อ Ho ฟสสปีรกล้ามเนื้อหลักเน c ส s ปี e ร e n กล้ามเนื้อส่วนคอรึกสปีร กล้ามหลังบ u k s p ป e ร e n กล้ามท้อง Arm s p ป e r e n กล้ามแขนบน s เป e ร e n กล้ามขาเพส e เปลอกเอ็นน m b เ r ล e n s l m b r s e n กระสอบเมือก Spijsverteringsstelsel. Robop joi Mond. Pak tong. Lin. Tanden van. Keel lam ko. Gehemelte. Gehemelte. Pidane paak. หัวหลอดอาหารส l ลกดารมหลอดอาหารม้าก,กระเพาะอาหารดู n นดารม์มลำไส้เล็กดิคิดาร m มลำไส้ใหญ่เลเวอรตับเขาบลาสถุงน้ำดีเขาน้ำดีอัลฟลีสคลีร r Tap on Adam Hallings t e l s o ระบบหายใจน o s s t r a t t o n h o f กล่องเสียง l u ก t p i p ลอหลดลม l u f t p i p v e r t ก k i n g e n สาขาของหลดลม Longen Pod b o r c h h o l t ช่องอก plural ล่ะรามจ plural ลช่องเยื่อหุ้มปอด Urinveckstelsa ระบบทางเดินปัสสาวะ Near Tai Urinlader ท่อปัสสาวะ b l a s กระาะปัสสาวะ f o r t planting system Rabobsupan inwendig Pine Rankai uitwendig Pinocrankai geslachtsorganen geslachtsorganen Awaewa Ped Bouk Holte Chong Tong Becken Holte Systeem ไรทอ่อร์เฮิร์ซันอานฮังเซลเอวัยวะสมองปานอป,ปุกเลียร์ตอมปานเนียร์สกิลด์เคลียร์ตอมไทรอยบายสคิลด์เคลียร์ตอมพราราไทรอยบายเนียร์ตอมหมวกไตฟา,าดสเตลโซระบบไหลเวียนของเลือด h a r t หัวใจ /slash o t e r s หลอดเลือดแดง o t e r s เส้นเลือด lymphbana lymphbann ้ำเหลือง bloodvad เส้นเลือด l y m p h g l a n ต่อมน้ำเหลือง c e r e s t e l l o ระบบประสาท สิ่งเจกนความรู้สึกเรสกออร์กานอวัยวะรับกลิ่นโอกตาโอรหูสมากออร์กานอวัยวะรับรสฮาวตผิวหนังนาโเล็บบอร์สต์นาอกเทป หัวนมซ u b c u t i s ใต้ผิวหนังล a m เมือก b l o o เลือดใต้ g ตเเอวโบฟ b o w b ขาท่อนบนเก u c h น่อง s เ r นเบนกระดูกหน้าแข้ง knee hold ขาพับ b i น e p นเบนขาด้านใน hip spoke ด้านข้าง Achilles space เอนรอยหวาย hamstring กลุ่มกล้ามเนื้อต้นขาหลังได้ต้นขาด้านหน้า Schauderblatt แบคซิกเตอร์ v e r s c h i j n s e l e n อาการของโรค i n f e c t i o Sickness โรคติดเชื้อบีเร Bacteriën ี a c t, t e r i ë n Bacteria Cellular ฟาวยกิงเออร์ยีนผิดปกติของเซลครุยการเจริญเติบตโตออนชวิกเกลิงการพัฒนาปริกโกบาร์ไฮจ์ความหงุดหงิดฟูดดิงโภชนาการเอร์ฟลิกเบบัลต์กรรม,มพันคอนเซปซีการปฏิสนธิอันติคอนเซปซีพิพลยาคุมกำเนิด บาร์มูเด ى, มดลูกเอมบริโอตัวอ่อนเฟรตัสทารกในครรภ์ฮอร์โมนฮอร์โมนหลอดบานกระแสเลือดเดอะครุยฮอร์โมนเดอะครุยฮอร์โมนฮอร์โมนในการเจริญเติบโตเดอะสคิลคลีร์ฮอร์โมนฮอร์โมนไทรอย De geslachtshormonen. Hormonpeet. Proteïnen. Proteïn. Testico's. Loek aan taakpubertijd. Wij rek run. De schouder. Lij. Het hoofd. ho, De buik. Tong. De knie. Kou. Het been. Ka. De hand. มือโปสข้อมืออลบัข้อศอก The foot เท้า The เตนนิ้วเท้า The r รกหลัง h ด b i l l แก้มกลน h e ฟโอรหูโอร์เลลติงหู h าร r ผมเยิกเบน หนูกแกมเดรร็ปเฮดลิขามเฮดไลฟ์ลำตัวเดวังแกมเดิมนต์ปากเดกินคางนาวสตือเดอเพนิชอวัยวะเพชายเดอฟาคินาอวัยวะเพศหญิงเฮดโฟร์ฮูฟตหน้าผากเดวิงบรา คิวหั i หน้าใบหน้าเด e กกิ้ฟันกราม He ับิดฟันทั้งหมดเด e กเกลในลำคอเดอริงฟิงเกอรนิ้วนางเดอ w ิสฟิงเกอร์นิ้วชี้เดอริงนิ้วก้อยเดอริงกข้อเท้าเดอ h ิักส้นเท้าเ e อริหัวใจ The beard. Crow. the snore, noot. the wimpers, the the wimpers, the ta. the wimpers, ta, wimpers, the wimpers, the ta. ta. Chimide. Ta Och ta. จุดเล็กๆตรงกลางดวงตาเร e n b o นโบฟลีสส่วนที่ร้อมรอบกับจุดกลางตาโอควิดตาขาวหรือที่มิเดอาร์เนทวาหนัก